สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY สตอรี่ นะผม ก็วันนี้เดี๋ยวเรามาติด ป้าย ครับ นาคาบุรีติดตรงนี้ประมาณนี้ สวยไหมพอได้อยู่เนาะ ติดประมาณนี้เราติดติดป้ายทางเข้าออก เวลาคนมาถ้าเกินเวลาเขาก็จะได้เห็น แต่จริงๆถ้าคนข้างในก็เข้าออกได้อยู่แต่ว่าเผื่อคนข้างนอกเข้ามาเขาจะได้ นาคาบุรีนะครับข้างปู่ปาริจิต เปิดปิดก็ประมาณนี้แต่ว่าตอนเย็นก็ ถ้าเพื่อนๆ YouTube เข้าไปเข้ามาก็ ก็เปิดปิดได้ปกได้เลื่อนได้เวลาได้แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยพอปิดแล้วเขาก็จะได้เห็นว่า เราปิดไปแล้วนะครับ โอเค อีกอันนึง ตัวนี้ก็เดี๋ยวไปติดฝั่งนู้นนะครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY สตอรี่ ผม ตัวหนอน เยอะมากเลยน่าจะประมาณ สี่พัน ก้อนนะครับ สี่พัน ก้อนเอามาปู ประมาณกี่ก้อนนะเต๋อ
อ่ารถละสองพันครับ
รถละสองพัน
มันจะมีอีกคันนึงมาส่งครับ
อ๋อรถละ สองพัน ก้อนนะผม ก็ เป็น สี่พัน ก้อน หนึ่งถ้า สี่พัน ก้อนก็ประมาณร้อยตารางเมตรนะครับเพราะว่า หนึ่งตารางเมตรนี่จะใช้อิฐประมาณสี่สิบก้อน ร้อยตารางเมตรก็ขนาดก็สิบเมตรคูณสิบเมตรได้ คุณลุงน่าจะปู ปูไปยาวทั้งหมดนะครับยาวไปทั้งหมดเลย ใช้ระบบเครนในการยกนะครับ ยกลงไปข้างล่าง
เสร็จแล้วนะคะ ภารกิจล้างห้องน้ำวันนี้ค่ะ ดูสะอาดตามากเลยค่ะ เพราะปกตินะคะ ทุกคนที่เข้าน่ะก็จะมันไม่ได้มีรองเท้าสำรองเนาะ แล้วที่แล้วข้างนอกก็จะเป็นแบบดินธรรมดาดินขี้ดินแดงใช่พอเข้าห้องน้ำมามันก็จะแบบมีเศษดินเศษทรายใช่ค่ะมันก็ทำให้ห้องน้ำเปื้อนทีนี้ น้องมุกก็เลยต้องล้างปกติก็ล้าง ทุกเช้าทุกเย็นเวลาน้องมุกอาบน้ำนะคะน้องมุกก็จะล้างแต่วันนี้มันสกปรกมากก็เลยต้องมาล้างก่อนค่ะ เสร็จแล้วค่ะดูสะอาดมากเลย อันนี้น้องมุกก็จะมันเป็นน้ำไหลมาตรงนี้เดี๋ยวน้องมุกก็จะใช้ไม้ถูถูด้วยนะคะ
อืมไม่ดูดิ
อือหือ
น้องเขารู้จักพับผ้าด้วย
อือหือ
มุกสอนมาดีนะ
สอนเลยด่า
น่าจะด่ามากกว่าสอน
ทั้งสอน ทั้งสอนทั้งจม นี่ ทำไมต้องพับด้วยทำไมไม่แบบว่าขยุ่มขยุ่มออกไปเลย
ให้มันเรียบร้อย
อ๋อให้มันเรียบร้อย นี่ไม่ได้สอนเลยเนาะน้องเขาทำเอง
ทำไมถึงอยากให้มันเรียบร้อย
ไม่รู้
อืม
เธอตัวเหม็นเธอไม่แปรงฟันอาบน้ำเลย
กินหนูด้วย
ใช่เมื่อเช้าได้หนูตายมาแบบท้องไข่อะท้องแบบ <laughs> จนนั่นเนื้อถลอกอะ
เหรอ
ป่าแปรงมันเอามาทีนี้มันก็เอามาแย่งกัน
มันไข่ด้วยเหรอ
ดีนะ
ท้องมันโตนะคะมันเหมือนมันกำลังจะเน่าหรือยังไงไม่รู้
อ๋อ
อ๋อหมายถึงมันจะเน่า
มันเขา
ดีนะพี่พี่เมย์ที่ว่า เอ เอฟ ซี สั่งไซส์ เอ็กซ์ แอล ไม่ไม่งั้นก็ใส่ไม่ได้
อืม
เพราะว่ามันตัวเล็กกับไซส์ L กับไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ที่ใส่ได้ แต่ต่ำกว่านั้นก็ใส่ไม่ได้แล้ว
อืม
ตอนเมษา ของ
โอ้โห เมษานี่อย่าพูดถึง
ชีวิตนางรำนะครับ เมย์เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อ
ไปซื้อของค่ะซื้อเจลทำผมด้วย
ซื้อของ
น้องๆเขาก็อยากจะเดินเล่นด้วย
อืมวันนี้มันร้อนมากเลยครับ
ใช่
เห็นเขาบอกว่าจะประมาณสามสิบเก้าองศา ออกไปข้างนอกก่อน
ไม่ยอมออกเลย เย็นเหรอ
เออ
ปิดประตูนั่นเอง
เนี่ยตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
มิสเตอร์ ดี ไอ วาย เรามาเจอขนมปูไทย
มาช้อปปิ้งของนะครับผม
พาเด็กๆมาเดินซื้อของค่ะ
เดินเลยเอซ่า
ดูครับพวงกุญแจกล้องครับ
อ๋อ ทำไมถึงสะดุดตาที่ตรงนี้
ดู ผมเห็นครับ เกลมมันสวยดี
สวยดีชอบกล้องใช่ไหม
ครับ
อืม
เพราะว่าพ่อก็เป็น พ่อก็เป็นคนถ่ายรูปครับ
อ๋อพ่อก็เป็นช่างถ่ายภาพ
ครับแต่ว่าไม่ได้เปิดร้านใดๆครับ
อ๋อ
ก็เป็นถ่ายแบบตามงานเขาจ้างไปก็ไปถ่าย
อื
พันห้านี่แหละประมาณพันห้า
ม อ๋อแสดงว่าไม่ใช่ ธรรมดานะเป็นตาช่างตากล้องมืออาชีพที่บ้านมียังมีกล้องอยู่ไหม
ครับ ครับมีครับ
อ๋อ
มีกล้องกล้องนี่นี่ซื้อมา แพงขนาด
อ๋อ
แพงอยู่ เอ้าถ่ายได้เฉย
เดี๋ยวลองกดดิ โอ้
แถมมาคนหนึ่ง
เดี๋ยว
บ๊ายบาย อย่า
อืม มุกเลือกอะไรครับผม
ถุงเท้าค่ะไว้ใส่
อืม
เผื่อลำใส่ลำค่ะ
อ๋อ
อย่ามันพื้นฮ้อน
พื้นมันร้อน
ใช่ครับ ก็น่าจะใส่ได้ ต้องการเล่นนิด
ตอนรำนี่ ตอนกลางวันอ่ะมันร้อนมากไหม
ใช่ค่ะมันร้อนเท้า
อ๋อ
บางทีเอฟ
วันนี้
ซี ก็บอกว่าน้องมุกมันร้อนเท้านะต้องหาถุงเท้ามาใส่
อ๋อ นี่ฮะ ก็ต้องเลือกแบบหนาๆเนาะ
ใช่ค่ะ สอง
อันนี้อะไรมุก
อันนี้พรมเช็ดเท้าสำหรับในห้องค่ะเพราะว่าในห้องยังไม่มี
อ๋อ
เวลามันใกล้ห้องน้ำเวลาอาบน้ำแล้วเท้าเปียกเดินเข้าห้องมัน จะเป็นคราบเท้า
เดี๋ยวสาต้องเอาไปใช้ด้วยนะ
ครับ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 
เอามาเลย โอ้เปซาช่วยได้มากเลย
สกรูเรามีอยู่ใช่ปะ
นี่เรามาทำอะไรที่นี่
เรามาหาอุปกรณ์ทำผมสำหรับนางรำนะคะ เยลนะคะ ทำหล่อให้ผม แล้วก็สเปรย์ อัดทั้งสองอย่างมีแข็งยันเย็น ผมแข็ง
แข่งเย็นๆผมจริง มาเจอใครด้วย
สวัสดีค่ะ
นะครับน้องพลอยมาทำอะไรครับที่นี่
มาซื้อของค่ะ
อ๋อซื้อของ
ซื้ออะไรอ่ะ
สบู่ค่ะ
สบู่เหรอสบู่หรือเครื่องสำอาง
สบู่
อ๋อสบู่ล้างหน้า
อ๋อ
กันแดด
นี่ไง
อันนี้พี่ใช้แบบซอง มันเกินไป
เกิดอะไรขึ้นนั่นนี่
ผมมันพอดีว่าน้องน้องมุกเอาไว้ตั้งแต่เช้านะคะ มันเลยยุ่งเป็นรังนก
คุณปู่บอกว่าหัวปานห้างแหก
ดีก็หัวเจ้าอยู่แล้ว ครูนี่เข้าไปครับมันค่อยไม่หลุดครับ
อ๋อ มันเป็นตัว
มันหลุดอยู่ดีครับเพราะว่ามัน
ล็อก
ใช่
เป็นลูกผม
ฮะ
มันเป็นลูกผม
อ๋อ
งานมาด่วนนะครับมาประมาณ ส่งมาบ่ายสอง
สองครึ่ง
สองครึ่งแต่เนื่องจากว่าเราเราไม่ได้เช็ค
เราไปเดินตลาด
เราไปเดินตลาดอยู่เพิ่งมาเห็นตอนบ่ายสามโมงครึ่ง อ้าวเลยวิ่งมาเลยครับอีกประมาณสิบนาที
น้องมุกลำค่ะใส่ชุดขาว พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษา ขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มานำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มาโปปองก็พักกัน ทานเอ้ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้อยู่ยิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นคนสูงทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาตอง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระพ่อดมเจ้า จมเงา พุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแฮง ด้วยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตา เทวดาก็ได้ยอ
มีอะไรด้วย
ขอสองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
ทุกคนเลย